ครับท่านผู้ชมครับ เรื่องของยาเสพติดยังไม่จบที่จังหวัดนครพนมของเราครับยังมีเรื่อยๆ ทั้งนี้และทั้งนั้นก็เพราะว่าเป็นเมืองชายแดน และมันก็ทะลักเข้ามาอยู่เรื่อยนะครับ แล้วก็คนที่ไม่ดีอ่ะเราเรียกว่าคนไม่ดีก็แล้วกัน ก็พยายามที่จะค้าขายในส่วนนี้แต่ขอบอกว่าที่จังหวัดนครพนมนะครับในยุคของทางท่านสมชายวิทย์ดำรงนั้นเอาจริง ในเรื่องของการปราบปรามนะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับผมจะพาเข้าไปที่หน่วยนรข.หรือว่าหน่วยปฏิบัติการตามลำแม่น้ำโขงนะครับจะมีการแถลงข่าวในการจับยึดกัญชา ซึ่งวันนี้มีผู้ต้องหาด้วยนะ เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยผู้ต้องหานี่ชื่อว่านายสถาพรวงศรีชาอายุเพิ่ง20 ปีฮะอยู่เวินพระบาทแต่ว่าเป็นคนสกลนครนะมาแต่งงานที่นี่ และมารับจ้าง ขนกัญชาเนี่ยแค่ 1,500 บาทมันคุ้มที่ไหนคะเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปสัมภาษณ์ทางท่านผู้ว่าจังหวัดนครพนมท่านสมชายวิทย์ดำรงแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับในการจับกุมครั้งนี้ครับที่หน่วยนรข.ครับ
2 บนะครับปแรกคือการปราบปรามนะครับซึ่งก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าวันนี้เรามีการปราบปรามในการจับกุมผู้กระทำความผิดอย่างจริงจังนะครับวันนี้ก็จับกุมผู้ต้องหาได้1คนได้ของกลางเป็นกัญชา518กิโลนะครับส่วนปที่2คือในเรื่องการป้องกันอันนี้คือพยายามรณรงค์ให้ลดในเรื่องของความต้องการนะครับของผู้ที่จะต้องการยาเสพติดพวกนี้ให้ลดน้อยลงโดยตั้งเป้าไว้ว่าถ้าความต้องการน้อยลงเนี่ย ความต้องการที่จะนำเข้าเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงไปด้วยส่วนบ2บก็คือบำบัดรักษาอันนี้คือผู้ป่วยผู้เสพถือว่าเป็นผู้ป่วยที่ได้รับการบำบัดรักษาแล้วบตัวสุดท้ายคือเนี่ยครับผลงานคือบูรณาการเป็นผลงานที่เราได้ร่วมไม้ร่วมมือกันระหว่างทุกภาคส่วนเมื่อหน่วยใดหน่วยหนึ่งเนี่ยได้รับทราบข่าวนะครับก็จะมีการดำเนินการแล้วก็มีการประสานทางข้างไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อร่วมกันปฏิบัติการในการจับกลุ่มนะครับการนี้ก็เป็นผลการดำเนินงานที่ถือได้ว่าเป็นไปตามเป้านโยบายของจังหวัดนครพนมที่ใช้2ป2บเป็นแนวทางในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดครับ
ท่านว่าทำอะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้นครพนมเราเนี่ยเป็นประตูนำเข้าสิ่ง
ครับสิ่งแรกหนึ่งแน่นอนเลยครับเพราะว่าเมืองของเราเป็นเมืองชายแดนนะครับมีอาณาเขตลุ่มน้ำโขงที่กั้นของเราเนี่ย4อำเภอที่ทอดยาวถึง174กิโลเมตรเนี่ยแล้วแม่น้ำโขงในช่วงที่กั้นระหว่างเรานี่ก็ไม่ได้กว้างนักการไปมาข้ามไปข้ามมายังเป็นไปได้ค่อนข้างจะง่าย โดยเข้ามาลักษณะไม่ถูกกฎหมายนะครับคือเรือกีบที่เขาพายกันเข้ามานี่ก็แค่แป๊บเดียวแล้วก็เอาของขึ้นแล้วก็ออกไปเลยนะฮะซึ่งถ้าในลักษณะเช่นนี้ก็คือภูมิประเทศเป็นสำคัญอันดับแรกเลยนะครับส่วนอันดับที่สองก็คือในเรื่องของตัวบุคคล ก็ยังมีคน ทั้งฝั่งตรงข้ามแล้วก็คนเราที่เป็นคนไม่ดีเนี่ยอีกจำนวนมากมายที่อาศัยมีพฤติการในการที่จะทำมาหากินโดยลักลอบค้ายาเสพติดต่างๆโดยเห็นว่าเป็นรายได้ที่ดีแต่เขาหารู้ไหมว่าขณะที่เขากำลังทำอยู่ตรงเนี้ยเขาได้ทำบาปให้กับพ่อแม่พี่น้องทำบาปให้กับคนไทยทั่วประเทศอยู่แล้วและตัวเขาเองนะครับเมื่อถูกจับกุมก็จะต้องถูกลงโทษในกระบวนการการลงโทษเนี่ยขั้นหนักนะฮะเพราะว่าไม่ใช่เพียงแต่แค่จะเป็นในเรื่องของการจำคุกหรือจับกุมเท่านั้นเองนะครับกฎหมายใหม่นี่ก็ครอบคลุมไปถึงตาม ริบทรัพย์ยึดทรัพย์สินต่างๆที่เขามีอยู่นะครับถ้าไม่สามารถแสดงที่มาได้นะครับก็แสดงว่าเป็นทรัพย์สินที่ได้มาจากการค้ายาเสพติดเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายก็จะต้องถูกในเรื่องของการติดตามเพื่อยึดทรัพย์สินต่อไปนะครับอันนี้ก็คือปัจจัยหลักๆนะครับ ปัจจัยที่3ก็คือยังมีในทุนนะยังมีผู้บงการอยู่เบื้องหลังกันอยู่อีกจำนวนหนึ่งเพราะว่าจากที่เราจับกุมได้เนี่ยส่วนใหญ่นะก็จะเป็นคนที่เพียงผู้ที่รับจ้างในการไปขนนั่นเองขนเอาไปวางไว้จุดหนึ่งแล้วก็จะมีคนมาหยิบต่อๆกันไปนะครับซึ่งตรงนี้ทางฝ่ายจังหวัดก็จะได้บูรณาการกันในการเข้าไปยังโต๊ะข่าวเพื่อที่จะได้ขยายผลการดำเนินงานต่างๆเนี่ยให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็กว้างที่สุดเพื่อให้ถึงตัวการที่ใหญ่ที่สุดให้ได้ครับ
ครับสุดท้าย ในการประชุมคณะกรรมการรักษาความสงบเรียบร้อยระหว่าง นครพนมกับคำม่วนเนี่ยจะมีการหยิบยกประเด็นนี้เข้ามาหารือ
ครับในประเด็นต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นการกระทำความผิดของแต่ละประเทศเนี่ยได้มีการยกในประเด็นต่างๆเรื่องนี้เนี่ยได้เข้ามาอยู่ทุกครั้งในการประชุมนะครับแล้วก็ทั้งสองฝ่ายก็รับปากว่าจะดำเนินการเรื่องนี้กันอย่างจริงจังนะครับแต่ก็เข้าใจว่าทั้งสองประเทศเนี่ยก็จะมีกลุ่มคนที่เป็นคนไม่ดีอยู่บางส่วนเพราะงั้นคนไม่ดีเหล่านี้นะครับที่เป็นคนที่ทำให้ประเทศชาติเนี่ยทั้งสองประเทศเนี่ยเสียหายแล้วก็เสียชื่อเสียงเพราะงั้นทั้งสองประเทศนี้คงจะต้องร่วมมือกันในการที่จะดำเนินการกับคนไม่ดีทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะฮะให้ตามกฎหมายที่เด็ดขาดต่อไปครับบ้านเวิร์น แล้ว ทำยังไงถึงมารับจ้างเขาอย่างเงี้ยใครติดต่อมาแล้ว
ก็มีนายก๊อฟครับติดต่อมา
ในก๊อฟนี่เป็นใคร
เขาเป็นคนติดต่อมาหาผม
ในก๊อฟนี่อยู่ที่ไหนอยู่ที่
เขาบอกว่าเขาเป็นคนเชียงยืนอยู่ที่เชียงยืน แต่อันนี้ผมก็ไม่รู้แน่ชัดว่าเขาเป็นคนเชียงยืนหรือเปล่า
แล้วถ้าเห็นหน้าเห็นตาในก๊อฟเนี่ยจำได้ไหม
ก็เห็น ได้ครับ
จำได้นะ
ครับ
แล้วเขาให้ค่าจ้างยังไงเนี่ย
เขาให้คนละ1,500ครับ
คนละ1,500
ครับ
เอามาทำอะไร1,500เขาบอกให้มาทำอะไร
ให้มาเข็นรถไปซ่อนไว้ครับ
แล้วเรารู้ไหมไอ้มาเข็นรถเนี่ย เขาให้มาเข็นนี่เข็นอะไร
อันนี้เขา รู้ครับ
รู้แล้วแล้วทำไมเรายังทำอยู่รู้ว่าผิดกฎหมายไหม
รู้ครับ
แล้วมันคุ้มกันไหม นะ
ไม่คุ้มเลยครับ
ไม่คุ้มกันเลยใช่ไหม
นี่เคยทำมากี่ครั้งนะ
ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สอง
อืมอืม
ครั้งแรกได้เงินไปเท่าไหร่
ได้1,500ครับ
เท่าไหร่นะ
1,500
1,500
ครับ
ครั้งนี้ก็1,500อีก
ครับ
อืม
ครั้งแรกจำนวนเท่าไหร่
ครั้งแรกทำที่ไหน
จำนวนเท่าไหร่
ครั้งแรกไม่รู้ครับ
เขาให้ขนจากไหนไปไหน
ก็จากที่ท่าไปไว้ที่ป่าช้า
ที่เดิมเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็จำนวนเยอะไหมพอๆกับครั้งนี้ไหม
ก็น่าจะน้อยกว่าครั้งนี้ครับ
น้อยกว่าครั้งนี้
ครับ
แล้วพอเข็นไปเสร็จแล้วเราไปไหนต่อ
ก็แยกย้ายกันครับ
แล้วเราเขามาให้เงินเราตอนไหนยังไง
วันต่อมาเขาก็เอาตังค์มาให้ครับ
อืม
คนมาติดต่อ
ใคร ที่เป็นคนให้
ในก๊อฟครับ
ในก๊อฟเนี่ยนะ
ก็คนบ้านเราบอกหรือว่าคนลาว
คนเขาบอกว่าเขาเป็นคนเชียงยืนครับ
เคยเห็นหน้าไหม
เคย
จำได้นะ
คนครับ
เราได้เมีย
สกลนคร
วัน
อำเภอพรรณาครับ
พนานิคม มีภรรยาที่ไหน
อยู่บ้านเวิร์นครับ
ยังไม่มีอ่ะ บ้านเวิร์นบ้านเวิร์นบาทนี่เอง
ย้ายสำเนาทะเบียนมาอยู่บ้าน
ทุกวันนี้ครับท่านผู้ชมครับเรื่องของการยาเสพติดนั้น ทางจังหวัดเองโดยทางท่านผู้ว่าการจังหวัดนครพนมท่านสมชายวิทย์ดำรงนะครับมีนโยบายในการบูรณาการกำลังทุกส่วนทั้งตำรวจทหาร งานฝ่ายความมั่นคงอสฝ่ายปกครองนะครับ ในการที่จะปราบปรามเอาจริงเอาจังกับสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้น ใครที่คิดว่าจะมาค้าขายยาเสพติดในเขตนครพนมของเราเนี่ยก็จะโยนแบบนี้แหละครับ และมันไม่คุ้มกับการกระทำเพราะฉะนั้น สิ่งที่เรา ทำงานได้สำเร็จก็บรรดาพี่น้องประชาชนให้ความร่วมมืออีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับ
เรื่องในเรื่องของสายข่าวต่างๆเป็นการเฝ้าระวัง แล้วก็ถ้าเกิดมี พฤติกรรมต่างๆเราก็ต้องเน้นในเรื่องการจับกุมให้มากขึ้นนะครับ เราแจ้งในอำเภอทุกอำเภอด้วยนะขอให้ช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์ที่ ก็ให้กำชับดูแล
สวัสดีครับผมนาวาตรีบุญเชิดกุลภาตำแหน่งหัวหน้าสถานีเรือนครพนมครับสำหรับรายที่จับได้เมื่อคืนนี้ ก็ได้รับข่าวจากสายแจ้งข่าวมาว่าประมาณสัก ค่ำๆจะมีการขนกัญชาบริเวณบ้าน ควนพระบาทบริเวณวัดนะครับก็ เมื่อทราบข่าวก็ได้ทำการวางแผนและ ให้ชุดลาดตระเวนเข้าไปในพื้นที่ เพื่อจะพิสูจน์ว่ามี ตามข่าวไหมพอ เวลาสักประมาณ 19:30 ก็เห็นเราตรวจการด้วยกล้องเวลากลางคืนก็เห็นเรือของ เรือพายเข้ามาในบริเวณที่จุดที่ สายข่าวบอกนะครับ เราก็พยายามกระชับพื้นที่แล้วก็รอจนว่า มีกลุ่มชายนะหิ้วของขึ้นมาด้านบนนะครับก็เห็นชายอีก ด้านบนอีก2กลุ่มช่วยเข็นรถขึ้นมานะครับพอถึงจังหวะนั้นเราก็เลยให้ชุดลาดตระเวนนะเข้าทำการตรวจค้น แต่ทีนี้ว่ามันด้วยเป็นความมืดนะครับก็เลย จับได้คนเดียวแล้วก็ได้ของกลางที่เห็นคือ ผู้ต้องหา1คน เป็นกัญชาประมาณ518แท่งและ รถเข็น2คันและพร้อมเรือกิบอีก1ลำ ครับ
ครับ อยากจะบอกว่ามันไม่คุ้มกับการเสี่ยง ต่อการขนยาเสพติดครับ ผมจะอยากบอกกับคนอื่นๆว่าอย่าคิดทำเลยเพราะมันหมดอนาคต ตอนนี้ผมก็คิดได้แล้ว
เพราะว่า ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่ารอดไป เงินทองเขาก็ยึดหมดใช่ไหม
ครับ
ไม่คุ้มเลยที่จะไปเสี่ยง
ครับ
นี่ตัวเองได้ค่าจ้างเท่าไหร่นะ
ได้แค่1,500ครับ
แค่1,500เท่านั้นเอง
ครับ
ใช้อะไรก็ไม่ได้
ไม่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ติดคุกไม่รู้กี่ปีเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมครับ ต่อไปจะทำอีกไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ทำแน่นอนนะ
ครับ
ครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ย ได้เงินค่าจ้างแค่1,500แล้วก็ต้องติดคุกไม่รู้กี่ปีเนี่ย กัญชาตั้งเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นไม่คุ้มหรอกครับสมมติว่าคุณรอดไปอย่างเงี้ย ถ้าทางการเขาจับได้คุณร่ำรวยผิดปกติใช่ไหมเขายึดทรัพย์ และมันดีตรงไหนครับเพราะฉะนั้นอยากจะกระซิบบอกดังๆสำหรับบรรดาพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมนะครับว่า เรื่องยาเสพติดนี่อย่าไปใกล้เลยดีกว่าใครที่เป็นสายใครที่เป็นสปายใครที่เป็นช่องทางให้กับสิ่งเหล่านี้เลิกทำนะครับเพราะว่าณเวลานี้อย่างที่ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านแถลง ทางเจ้าหน้าที่เอาจริงและเข้มแข็ง ในส่วนของการประสานงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรียกว่าบูรณาการกันทั้งทหารตำรวจอย่างในวันนี้ก็มีทางนรข.ใช่ไหมเขาเป็นแม่งานในการตรวจยึดในครั้งนี้นะครับ โดยนรข.เขตนครพนมของเราเนี่ย แล้วก็มีทางด้านกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีซึ่งมีทางท่านพันเอก เสรีวิชาชัยนะครับ ซึ่งเป็นเสนาธิการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีก็มาร่วมด้วย นะฮะที่ร่วมแถลงข่าววันนี้มีทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านสมชายวิทย์ดำรงแล้วก็มีทางท่านนาวาเอกชันชัยยศ อัศวีนะครับท่านรองผบนรขวันนี้ผบนรขไม่อยู่ท่านแถลงข่าวในเรื่องของการจับกุมเพราะฉะนั้นขออนุญาตกราบเรียนว่าเรื่องยาเสพติดคุณอย่าไปยุ่งเกี่ยวแล้วครับถ้ายุ่งเกี่ยวอะไรก็ติดคุกไม่ติดคุกก็อาจจะถูกวิสามัญฆาตกรรมอะไรต่างเยอะแยะแยะมากมายนะฮะแล้วณเวลานี้สายเจ้าหน้าที่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับอย่าไปเสี่ยงอย่าไปทำเลยดีกว่าบอกต่อๆกันไปด้วยครับ